ยกเกาหลีมาไว้ที่เชียงรายแล้ว ใครเคยมาร้านนี้ที่เชียงราย เดี๋ยวต้าพาชิมพามาที่ร้าน seoul U หม้อไฟเกาหลีแค่เห็นบรรยากาศร้านก็นึกว่าตายมาอยู่เกาหลีแล้วเหรอเนี่ยไอที่เคยติดใจร้านนี้ที่เป็นเต็นท์แดงมาก่อนเขาเปลี่ยนมาเป็นร้านแบบนี้แล้วจ้านั่งห้องแอร์สบายๆเมนูของที่นี่ก็จะมีให้เลือกเป็น à la carte หรือว่าเป็นบุฟเฟ่ก็ได้ค่ะ ที่เราสั่งมาเป็นแบบ à la carte นะคะหม้อไฟ à la carte จะอยู่ที่ สองเก้าเก้า สามหกเก้า สามเก้าเก้า ที่เราเลือกสั่งเป็นแบบ สามเก้าเก้า นะคะ หรือใครจะเลือกสั่งเป็นแบบบุฟเฟ่เขาก็มีค่ะค่าบุฟเฟ่อยู่ที่ สามเก้าเก้า และ สี่เก้าเก้า นะคะ ถ้าเราเลือกเป็นหม้อไฟจะมีน้องมาคอยบริการปรุงหม้อไฟให้เราด้วยค่ะ นี่เขาก็จะแถมเครื่องเคียงมาให้ด้วย หก อย่างค่ะ ราคาอาหาร à la carte เริ่มต้นที่ เจ็ดสิบเก้า บาท อาหารให้เลือกเยอะแยะมากมายเลยนะคะ ใครอยากมากินร้านเขาเปิดตั้งแต่บ่ายสามโมงถึงสามทุ่มสำหรับเมนูที่เราสั่งมาก็จะมีตอกบกกีนะคะ บอกเลยว่าทีเด็ดตอกบกกีที่นี่เขาจะมีไส้ชีสอยู่ด้านในแบบนี้ทำให้อร่อยมากเป็นพิเศษ อีกเมนูที่ติดใจก็คือหมูย่างซอสโคจูจัง หมูย่างสุกกำลังดี จิ้มกับน้ำจิ้มเกาหลี กินแบบนี้ก็อร่อยฟินไปสุดๆเลยค่ะ ถ้ากินมื้อนี้จบคงจะพูดเกาหลีคล่องละคราวนี้ อันนี้เขาใส่ใจรายละเอียดลูกค้า มีผ้ากันเปื้อนให้ มีถุงนิ้วเอาไว้จับไก่เวลากินด้วย มีไอติมมีเครื่องดื่มพร้อมบริการช่วงนี้เขามีโปรโมชั่นแจกของรางวัลด้วยแต่มีจำนวนจำกัดนะ ใครอยากมาลองกินพิกัดร้าน ถนนสีเวียงแถวสีไซมูลเข้ามาในซอยนี้ มาเลี้ยวซ้าย หลังจากนั้นเลี้ยวขวา ตรงมาอีกนิดนึงเจอซอยสันขี้เบ้าซอยหกเลี้ยวซ้ายไปค่ะ ตรงมาเลยจะเห็นป้ายโค้กอยู่ตรงนั้น ร้านเขาอยู่ตรงนี้ใครมีร้านอื่นแนะนำเมนมาบอกกันด้วยนะ